นี่ไปแล้วบ๊ายบายไปอยู่น้ำเขาเนาะเลี้ยงง่ายเนาะขายง่าย ถึงเวลารับตังค์แล้วโอ้ <laughs> นับกันเลยหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
<laughs> สามคนดึงงัวตัวเดียวบ่ได้สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องนุ่นก็อยู่สวนเนาะบ่ได้ไปไสพี่น้องมาพักผ่อนหย่อนใจอยู่พี่แหละ หลังจากที่เฮาเดินทางไปส่งสการแม่เฒ่าเนาะอยู่บ่อแก้วกลับมาก็คือก่อนสิมาฮอดนี่โอ้โหลำบากยุ่งยากพอสมควรพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาก็อยู่บ้านนอกเนาะอยู่บ้านนอกแล้วบัดนี้รถมันเข้าบ่ถึง แล้วเฮาไปโลขอขึ้นรถเขาเจ้าโอ้เนาะตั้งบ่อแก้วมามาต่อรถไฟต่อรถไฟแล้วต่อรถตุกๆต่อรถตุกๆแล้วก็มาต่อรถเมล์เนาะก่อนสิมาฮอดเฮือนนี่ก็บ่แม่นง่ายเมื่อยขนาดพี่น้องก็ถือว่าไปพุ่นก็ได้จ่ายค่ารถค่าลางมีหยังนะแพงพี่น้องไปพุ่นกลับมาเดี๋ยวนี้นะสิมาขายงัว <laughs> มาฮอดอ่ามาฮอดเฮือนก็สิมาขายงัวเนาะพี่น้องแต่เช้านี้อีพ่อกับน้องชายไปจับอยู่นาเนาะจับอยู่นาขายไปแล้ว แม่ลูกคู่หนึ่งเนาะแล้วตอนนี้คือเฮาก็มาจับอยู่สวนอยู่พี่อีกสิขายตัวน้อยสองตัวที่พี่น้องเห็นนั่นแหละอ่าเพราะว่าช่วงนี้ไปก็เป็นช่วงฤดูแล้งเนาะเข้าหนาวจังซี่ก็บ่มีหญ้าให้งัวกิน ก็เลยแบบว่าสิขายออกเนาะบางเทื่อก็มีอยู่อันสวนงัวกว้างนะแต่ว่ายามนี้ไปแล้วหญ้ามันแห้งมันก็บ่มีให้กินคือเก่าหั้นแหละเฮาก็เลยสิขายออกส่วนตัวที่แบบว่ามันบ่ค่อยอันบ่ค่อยงามปานใดหั้นนะเฮาก็เลยว่าสิขายออกเนาะแล้วบัดนี้ เดี๋ยวนี้หั้นน่ะน้องชายนุ่นกับอีพ่อพากันจับมามัดแล้วเมื่อกี้ก็นุ่นก็ไปช่วยไล่เนาะช่วยไล่จับมามัดแล้ว แล้วก็เฮาก็ยังท่าเจ้าของคนที่จะซื้อเนาะเจ้าของคนต่อไปหั้นนะสิมาเอาเนาะตอนนี้คือก็ยังนั่งท่าอยู่เพิ่นสิมาเอาบึดหนึ่งเพิ่นว่าเพราะว่าตอนเช้านี้เพิ่นก็มาเอาของเฮาหั้นนะเป็นอยู่นานก็มันเจ้าเดียวนี่แหละเอาว่าเขาเจ้าอยากซื้อมาเลี้ยงเนาะอยู่บ้านเฮานี่คันว่าอยากได้งัวถูกแล้วมันซื้อช่วงนี้ช่วงบ่มีหญ้านี่แหละซื้อซื้อปะไว้เนาะแล้วก็ช่วงมีหญ้าเฮาก็เลี้ยงไปเลยหั้นนะเพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าจะขายออกแล้วมันจะราคาค่อนข้างอยากถูกหน่อยนึงเพราะว่าผู้ใดก็อยากขายหั้นนะมันบ่มีหญ้าเฮาปะไว้แล้วก็มันก็ยุ่งยากตัวเองเฮ็ดให้งัวหนีไปอยู่บ่อนอื่นบางเทื่องัวก็ตกเหวอันนี้อันนั้นน่ะก็ยามนี้นี่แหละเพราะว่ามันบ่มีหญ้าให้งัวกินเนาะก็เลยว่าสิขายออกเดี๋ยวสิเป็นแนวไหนเนาะราคาสิส่ำใดเนาะก็จะมาเบิ่งนำกันเพราะว่าเขาเจ้าก็จะมาเอาอยู่สวนนี้เลยแล้วก็รถจ่ายเงินอยู่นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือนุ่นเนาะก็สิไปนั่งท่าเขาเจ้าจะมาเอางัวหั้นแหละเพราะว่าเฮาสิซอยกันเอาขึ้นรถเนาะนี่ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ราคาเท่าใดเพราะว่าเป็นงัวน้อยเนาะ พอเอามาเลี้ยงอยู่นี่ก็ มันมันอันอยากแคะเด้หนีตลอดพ่อก็เลยว่าขายออกมัน บ่มีหญ้าแด่เนาะแล้วก็มันยุ่งยามนี้ก็สิไปโลดไล่งัวตลอดคือปีกายนี่พ่อไปไล่งัวจนอยากให้ให้ ครอบครัวเพราะว่าอัน มันบ่มีผู้ใดไปช่วยไล่อะนะงัวก็บึดออกบึดออกหั้นนะเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า เขาเจ้าสิเอาอัน งัวนี่ประมาณราคาเท่าใดพาพี่น้องไปเบิ่งงัวก่อนก่อนอื่นหมดเนาะ ว่าเราขายตัวใดกันแท้นะเพราะตอนเช้านี่ก็ อีพ่อกับน้องชายไปขายก็ได้อ่า ประมาณสองหมื่น สองหมื่นปลายกว่าบาทนี่แหละ แม่แม่ลูกเนาะคู่หนึ่งแต่ว่าเป็นตัวงามเขาเจ้าตั้งอยากขายเพราะว่าอัน เลี้ยงหลายแล้วมันบ่มีหญ้ามันก็ยุ่งตัวเองเอาหั้นนะเนาะ นี่ เด้คนจะมาซื้องัวมาแล้ว <laughs> ป้าไง <laughs> นี่ดังกึรเอ็มเจอนี่ เออเออเป็นค่ะ นี่มาแล้วคนจะมาซื้องัวนะคุณแต่เช้าก็เจ้าซื้อคุณ นี่อันนี้งัวน้อยที่เราจะขายในสองตัวนี้เนาะ นี่ ประมาณนี้อยู่ฝั่งไทยขายราคาประมาณเท่าใด เนาะ นี่เราซื้อนำกันเลยแล้วเขาเราก็จะขายออกเลยเพราะว่าอันบ่มีงาบ่มีหญ้าเนาะเลี้ยง เราสิไปเอาเฟืองอยู่นาก็ยุ่งยากเราก็เลยว่าสิขายออกเนาะเพราะว่านาไกลแด่รถก็เข้าไปบ่ได้มีแต่ว่าคันสิเอา มาก็สิมีแต่เป้หั้นน่ะก็เลย ยุ่งเราเอาเราก็เลยแบบว่าสิขายออกเนาะ อืม เด้มันหายจั่งซี้แหละเมื่อกี้น้องชายจูงจนว่าพากันตื่นเลย เอ็มเจอยามไหนก็บ่แม่แบบ แม่เจ้าเลี้ยงนำเมอ นี่ อันนี้ก็เป็นอันที่ว่าเป็นลุงเนาะเขาเจ้าซื้อเขาเจ้ามีศูนย์บ่อนอันอยู่อยู่อยู่ต่างบ้านหั้นน่ะ อันนี้หมื่นปลาย ตอนเช้าสองหมื่นเนาะ ขายงัวมื้อนี้เนาะ <laughs> หลายคนอาจจะว่าขายงัวรวยบ่รวยเด้อพี่น้องมื้อนี้ขายงัวเนาะสี่โตได้สามหมื่นปลายซื่อ เจ้าเอี้ยวรถไปมาไปมาบ่สร้างเข้าพู้นเด้ ตอนนี้รถเข้ามาแล้วรถตางงัวเด้ตอนเช้าหั้นขายตัวใหญ่เด้อเด้ตัวดำหั้น แล้วเขาเจ้ามาซื้อเพิ่มตัวขาวบ่ฮู้ว่าซื้อของไผ เนาะสามตัวโอ้ยตัวใหญ่นี่ แล้วก็บวกอันนี้ เป็นห้าตัวเนาะ สองตัวนี่ได้หมื่นปลาย <laughs> ตัวใหญ่อยู่เลยเอ็มเจ้ามีเลี้ยงกระดำจีไฟดักโอ้น้องเป็นลายซ้ำตึกกับปวดจิต นี่ตอนนี้ก็ถึงเวลาเอางัวขึ้นรถแล้วเนาะ นี่เส้นทางรถใหญ่อยู่แคมนี่ซื่อๆเด้ รถแม่นแต่รถยาวทางเครื่องสั้นเลยโอ้ยโอ้ย <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> ตัวดำมันจูงไปเลย ตัวข้าวตัวอันดอนนี่จะได้ พากันหามเด้อสามคน อืมตอนสิเอาขึ้นรถได้แม่นง่ายเนาะคุณ มันโดดโดดอยู่เทิง หยุดไปลำโบเอ้มีจะเด่นกำปงจ่าเมื่อเดมพอคาเวลำโบเจเด่นนี่กันเลด นี่ตัวงัวเที่ยวขายตอนเช้าหัน โอ้ อยากให้เนาะตัวนี้ก็ใหญ่ นี่ตัวดำนี่ก็สองแม่ลูกเนาะ นี่เขาเจ้าเจ้าลงรถแล้วไปจุบัวนั่นสูงสิพอรถสูง โอ้ เรียบร้อยได้แล้ว โอ้ยลาดละ ขึ้นรถแล้ว ตัวอิดน้องบัวตัวนั้นที่เอาขึ้นได้บัว ตอนนี้คือเฮาจี เอาตัวที่ส่งไปแล้วเนาะ ปุ่นซี่เด็ดทำไมชายเปียกไอ้ดูเนี่ย บ่ยอมไป <laughs> ยอมแพ้แล้ว <laughs> ยอมแพ้กันหนัก งัวบ่ขึ้นรถเนาะ สามคนดึงงัวตัวเดียวบ่แพ้ <laughs> ดักใครเอ้ยไปกันตึงกัน บุไปแท้ๆ ดึงขึ้นดอยอีกถอยหลังไม่ตนี่แหละ เออ
หนึ่งสองสาม
<laughs> สามคนดึงงัวตัวเดียวบ่ได้ โอ้โอ้โอ้ ไปไปไปโอ้ยโอ้ยบ่แพ้แล้วบ่แพ้แล้วไปไปไป แหงสามคนบ่แพ้งัวตัวเดียว บ่ไปเนาะ นี่ ไปแล้วมันยอมไปแล้ว ระวังนะยักไหมล่ะ เออ เออโดดเองเออโอ้โอ้เก่ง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  ดีมันโดดเองโอ้ย ขึ้นรถแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เบิ่งนี่ บนตาฟังที่เราพามันไปขึ้นก็คือรถมันสูงเนาะจำเป็นต้องได้มาจอดบนตาฟังจังซี่ คันบ่ซั้นเราจะเอาขึ้นอยู่บนเพียงมันขึ้นบ่ได้เนาะ มันยากก็เลยได้ มาจอดแถวตาฟังจังซี่จูงขึ้นมาเนาะ มาฮอดนี่โอ้ยก่อนสิขึ้นมาก็ สามคนความเมื่อยก็บ่ให้ว่า อยู่อยู่หันซื่อๆจูงออมมานี่มาฮอดนี่ <laughs> เกือบสามสิบนาทีเนาะ ดึงมาเพราะว่างัวบ่มานะ จำเป็น นี่เนาะ เอางัวแล้วฟาดรถตก ได้แปลง ได้แปลงดีละเนาะ เออจะไปแล้วไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วเนาะ มีเจ้าเลี้ยงระวังย่านโทษนี่ มุมวยจิเลี้ยงไม่ได้เอ็มเจอ ถึงเวลารับตังค์แล้ว โอ้ <laughs> นับกันเลย หนึ่งสอง
พอมันเลอะ
ขอบใจครบแล้วเปิ้นของเปิ้นเลือกกระมูล
มัน
<laughs> มีจีเวตเลี้ยงนี่
เวียดเลี้ยงเวียดเลี้ยงอาหมดเตก็เต็กอันกะกำไร
อืมสังอาโอ
สมมุติไปตัวอามาอันตัวห้าล้านก็เต็กไอ้เครื่องแม่อย่างนี้อ๋อ
โอแวดตัวหาล่าเลยเรานี่เนาะ ไม่แวดมาสึงปลุกไอ้กี้เนาะ ก็เนาะ โอแวดนายมือดิโอยโอดาหอยแพ่เนาะแต่จ่ายยกไหนเอ็มเจอคนละไกคิดไล่โอก็อ่ะกวนลำบัวเนี่ยนี่ก็อ่ะสามโต หอยตัวลำบัวนี่ละเจ็ดโตคิดไล่ก็เลยตกโตห้าล้านมันก็เราเกือคนละยันจ่อบินหนึ่งมือเตียง นี่ไปแล้วบ๊ายบายไปอยู่น้ำเขาเนาะ เลี้ยงง่ายเนาะขายง่าย ให้เป็นตัวพี่ดีงามเนาะถึงเวลาไปอัดหัวแล้วโอ้ย คิดฮอดเนาะแต่ว่าก็จำเป็นแหละเฮาบ่มีหญ้าเฮาต้องได้ขายนะบ่ขายก็ยามมันตายเนาะ นี่ แล้ว นี่พี่น้องรวยแล้วขายงัวหากันแล้วเนาะโอ้ยพี่น้องก็ตกใจอยู่เนาะเพราะว่าเฮามาขายเฮาเอามาเลี้ยงแล้วเฮาก็บ่อยากขายออกแต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะเพราะว่ามันก็ บ่มีหญ้ามีหยังหั้นนะปะไว้นี่มันก็ยุ่งยากเฮาเดหั้นนะก็เลยได้ขายออกเนาะก็ ทำอีทันเว้ากันเนาะก็สองตัวหันตกอยู่ที่แปดล้านกีบเนาะพี่น้องสองตัวหันแปดล้านกีบแต่ว่าเขาเจ้ามามาเอางัวแล้วบัดนี้ขอเนาะขอให้พอลดสามแสนพี่น้องก็อีพ่อก็ลดไปได้อยู่ที่เจ็ดล้านเจ็ดแสนกีบเนาะคันว่าอะไรเป็นเงินบาทก็น่าจะตกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทประมาณนี้เนาะสองตัวนะแพงหรือว่าถูกเนาะลองแบบว่าคอมเมนต์ว่าอยู่ไทยเขาเจ้าขายประมาณนี้ได้ราคาประมาณใดเนาะก็คอมเมนต์สู่กันอ่านเนาะพี่น้องเพราะว่านุ่นก็อยากรู้คือกันนะ ก็ ขายตอนเช้าหั่นก็ขายให้เจ้าเดียวนี่แล้วก็ขายตอนสวยนี่ก็ขายให้เจ้าเดียวนี่เพราะว่าเขาเจ้าจะซื้อไปเลี้ยงเนาะเป็นเลี้ยงว่าเขาว่าคันว่าปะเงินไว้ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังหั้นนะก็เลยแบบว่าโละซอกซื้องัวมาเลี้ยงแต่ว่าเขาเจ้าซื้อยามนี่มันก็ค่อนข้างยุ่งยากและมันบ่มีหญ้าเนาะแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าจะเอาไปแนวใดหั้นนะแต่ว่าเราได้ขายออกแล้วแล้วก็รู้สึกว่า บ่สร้างจะเว้าเนาะก็ ดีใจและเสียใจด้วยเพราะว่าตัวอันที่เอามาเลี้ยงเนี่ยก็เอามาเลี้ยงดนแล้วนะอีพอตอนทำอีอันนี้พอซื้อห้าล้านกีบเนาะถือว่าอีพอ ขายออกตอน หญ้าหมดนี่กำไรสองล้านเจ็ดแสนกีบเนาะถือว่าแบบ อีพอเอามากันยังกำไรน้อยเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เป็นรายได้ของครอบครัวเนาะอันนี้ได้เงินนี่บ่แม่นว่าสิไปจ่ายเด้อได้เงินนี่ไปซื้องัวแล้วปีหน้าก็มาขายงัวจังซี่นะแล้วก็เฮาก็ได้รายได้เล็กๆน้อยๆในท้ายปีประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปกันเด้อบ๊ายบาย